อยากมีลูกเริ่มจากตรงไหนกับคัมภีร์พาท้องบทที่2นะคะสุขภาพของผู้ชายค่ะเราอาจจะรู้จักแล้วว่าสุขภาพของผู้หญิงสำคัญเพราะว่าเป็นคนท้องใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะก่อนที่จะมีลูกเนี่ยผู้ชายก็สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของน้ำเชื้อหรือว่าตัวอสุจินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยไม่แข็งแรงก็อาจจะส่งผลต่อน้ำเชื้อได้น้ำเชื้อของผู้ชายผลิตทุกวันค่ะและสะท้อนสุขภาพร่างกายณวันนี้กับก่อนหน้านี้เล็กน้อยดังนั้นถ้าร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยค่ะมีโอกาสที่คุณภาพน้ำเชื้อจะไม่ดีเทคนิคง่ายๆเลยนะคะก็คือทั่วไปค่ะกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายงดเหล้างดบุหรี่นะคะหลีกเลี่ยงพวกสารพิษสารเคมีและที่สำคัญนอกจากนี้เลยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยเป็นสาเหตุของการมีบุตรยากได้ถึง 30% เลยนะคะเกิดจากตัวน้ำเชื้อไม่แข็งแรงค่ะจุดสำคัญนะคะที่อยากจะบอกก็คือว่าเราไม่สามารถมองจากภายนอกได้ค่ะบางคนนะสุขภาพร่างกายดูแข็งแรงเลยปรากฏว่าน้ำเชื้อตรวจออกมาผิดปกติก็มีและลักษณะของน้ำเชื้อนะคะไม่สามารถบ่งบอกคุณภาพได้ค่ะไม่สามารถบอกได้ว่ามีปริมาณอสุจิมากน้อยแค่ไหนตัววิ่งโอเคไหมรูปร่างโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปล่อยเกิน1ปีแล้วนะคะแนะนำว่ามาตรวจน้ำเชื้อดูสักทีค่ะจะได้รู้ว่าของเรามีปัญหาไหมซึ่งแน่นอนค่ะมันมีวิธีแก้ค่ะดังนั้นไม่ต้องเขินนะคะมาตรวจน้ำเชื้อกันด้วยสำหรับใครที่ปล่อยเกิน1ปีนะ